ถึงห้อง อะไร เป็นเรือนจำชั่วคราวคลองไผ่ มันเป็นเขตของเรือนจำคลองไผ่อะ มันก็จุดชมวิว ของเขื่อนลำตะคอง มีจุดชมวิว จุดนวด เขาเรียกอะไรเขาลั่น อันนี้ นี่เช็คพอยต์เขาลั่น โอ้นู่นถนนไฮเวย์ เขื่อนเขาลั่นนะ เราจะเดินไปดูบรรยากาศ ของเขื่อนเขาลั่น จะเป็นพื้นที่ของเรือนจำ ของไผ่ ถ้าใครว่าอากาศบรรยากาศดีๆก็ลองประพฤติตัว ให้ศาลตัดสินแล้วก็จะมานี่แหละ คลองไผ่ครับจะได้เห็นตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็น นั่นเขื่อนลำตะคอง วัดพุทธมิ่งคล เรามีวัดด้วย มีรถตุ๊กๆรถกระบะ อะไรอะไรก็ปิดหมดแล้วครับ ร้านกาแฟก็ปิด ร้านอาหารก็ปิด เดี๋ยวไปดู วิวชัดๆ เอาละครับคลิปนี้หยุดเท่านี้ไปเที่ยวที่อื่นต่อ